บ่ลูก
ลูกชิ้น
ง
ลูกชิ้นโอ้ย
ง
กินอะไรนะคะ
กิน
ลูกชิ้น
ปลา
ป๊าป๊าบอกป๊าป๊า
หมูยอเรียกหมูยอก่อน
หมูยออะไรยอยอหมูยอบ่ลูก
หมูเตอ
เออ
เออกิน
หมูยอ
หมูยอหมูยอกับอะไรคะ
หมูยอ กับลูกชิ้น กิน
ยิง
เอ
กิน
เออ กับลูกชิ้น
อ
เอาไว้บ๊ายบายก่อนเร็วนั่นบ๊ายบายลุง กีก่อนเร็ว
bye bye ก่อนเร็ว bye bye
เอาบ๊ายบายก่อนลูกจ้า
ทุจ้าก่อนลูกจ้าก่อนเร็วจ้า
จ้าก่อน
ก่อนจ้าทำ
ขอบคุณก่อนลูก
ทำไงลูกสวยๆลูก
ยังไง จ้าสวยๆสิ
จ้าก่อนสาธุไหมลูกสาธุไหม
สาธุเร็วเร็วคนเก่งเร็วคนเก่งเอ้ยมัก
สาธุก่อนเร็วๆโอ้ของชอบของหนูเล
เร็วเร็วเร็วเต้นรำทำเพลงมื้อนี้ไปเต้นอยู่นู่นตลาดนัดหมองเขาขายอันนั้น
ย <laughs> จ้าก่อนลูกอาจ้าก่อนเร็ว
จ้าก่อนเร็ว
จ้า
ๆจ้า
จ้า
เอานี่พระมาจากทาง
จ้าโอ้จ้ายังไงน่ะ
จ้า bye bye จ้า
ใดอยู่จ้ะ
บ่สนใจเล่นอย่างเดียวตอนนี้
เล่นอย่างเดียวนะคะ บ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบาย
จิบจิบมา
เออ ตอนนี้กำลังเริ่มหัดพูดนะคะ พูดภาษาต่างด้าวไปก่อน ลูกชิ้น
ยิง
เออ ลูกชิ้นนะคะ กับหมูยอ
หมูยอ เรียกหมูยอ
พูดก่อนลูกหมูยอ
ดูโจ
อืมยอ
หยอก
โอเค ขอบคุณค่ะ ขอพูดก่อนค่ะ
ตักไปเร็ว
ขอบคุณค่ะ กลืนน้ำลายด้วยนะคะ
ขอพูดก่อน
เล่นไปด้วยกลืนน้ำลายด้วย
ตอนนี้อยากไปแห้งก่อนเดี๋ยว
ไม่อยาก
สงสัยจะ
คนหนึ่งน่ะ
แม่ง
หิว โอเคค่ะขอบคุณมากๆค่ะโอ้
ดูจิ้นเนี่ย
ลูกกินบ่ลูก
ลูกชิ้น
ลูกกิน
ลูกชิ้น
ป้าอะไรนะเรียกป้าอะไรนะ
กิน
ป้านิวกับลุงกี
เรียกป้านิวก่อนเร็วป้านิว
เอาพูดก่อนลูกป้านิว
เร็วเร็วเรียกก่อน
ไม่สนใจเลยค่ะ
นิว
ตอนนี้หิว อยากกินลูกชิ้นแล้วค่ะ
บุญจิ้น
แล้วลูกชิ้น
เออลูกชิ้นนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
กับหมูยอ